เติมแล้วนะครับ
นี่อย่างเดียวนะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ ที่ ถนนนรสิงห์นะครับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ วันนี้จะมาแนะนำร้านนะครับ เป็นร้านไส้กรอกสามร้อยห้องนะฮะ นี่ครับ นี่เป็น ตรงนั้นเป็นวงเวียน น้ำพุนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับก็ มาเรื่อยๆนะครับก็จะมาเจอนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ก็ทางร้านนี้ก็จะมีไส้หวานด้วยนะครับ ขายสองอย่างนะฮะ มีไส้หวานด้วยนะฮะ
ขิงดองใส่ได้นะคะ
นี่ครับอันนี้เป็นไส้หวานนะครับ ทางด้านนู้นก็เป็นไส้กรอกนะครับ อันนี้เป็นผักนะครับ ผัก
ขอบคุณค่ะสั่งได้เลยจ้า
ขิง
เอาหมูล้วนสองอัน
พริกนะครับ
หมูล้วนไม่มีจ้ะมีหมูข้าวมีวุ้นเส้นมีไส้อั่วจ้ะ
ด้านนี้เป็นมะนาวนะ
เอาเอาอันนี้ก็ได้
ไส้กรอกมี
สามสิบสี่สิบห้า
นี่ไง
ไส้อั่วด้วยนะครับ
เอาไหมน้องห้าสิบแยกแยกน้ำยำ
อย่างเดียวเหรอคะ
จ้า
ไส้ไส้หวานนี่ขายไงนะฮะ
แล้วแต่สั่งพี่เท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้นะครับ
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
อ๋อ สามสิบสี่สิบห้าสิบนะครับ ให้พริกด้วยนะครับ
ค่ะ
พริกกับน้ำน้ำมะนาวใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ครับ
ยำก็ได้แยกน้ำไปก่อนก็ได้จ้ะ
อืม ยำก็ได้แยกน้ำก็ได้นะครับ
จ้ะ
ไส้กรอกนี่ขายขายไงนะครับ
ลูกละสิบบาทจ้ะ
อ่า ชิ้นละสิบบาทนะครับไส้กรอก
หวานเท่าไหร่นะคะ ยำนะคะ
ทางร้านมีวันหยุดไหมครับ
มีอะไรวันหยุดเหรอ
ครับ
นานๆทีสองอาทิตย์หยุดทีค่ะ
อ่าสองอาทิตย์หยุดทีนะฮะ ขายทุกวันนะครับ
ค่ะค่ะทุกวันค่ะ
ปกติขายทุกวัน ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
บ่ายสองครึ่งถึงสามทุ่มจ้ะ
บ่ายสองครึ่งถึงสามทุ่มนะฮะ ก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ อืมอันนี้ขิงนะฮะ
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่ายำค่ะ
ยำไปเลย
ค่ะ
โอ้ยำมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็รสชาติอ่าไส้หวานนี่จะออกหวานออกเปรี้ยวหวาน
จะเปรี้ยวหวานเผ็ดเนื้อจ้ะ
ครับ ก็ใส่มะนาวก็จะไปก็จะเป็นเปรี้ยว
ขอบคุณค่ะ
นี่ห้าสิบบาทค่ะ
ยำไหมจ๊ะ
ไม่ยำค่ะ
ไม่ยำ
น้ำยำแย่ไหมพี่แย่น้ำไม่บอกก็ได้
ค่ะแยกแยกได้ไหมคะ
จ้ะ อย่างเดียวเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ขายดีจริงๆนะฮะ ลูกค้านี่เข้ามาตลอดเลยครับ ก็ไปย่างทางด้านนู้นนะครับก็ควันเยอะหน่อยนะฮะ
ขอบคุณจ้า ได้เลยจ้ะ
สี่สิบค่ะ
ยำไหมจ๊ะ
ไม่ยำ
แย่น้ำไหมพี่
ไม่เอาเก็บแม่ค้าขายคนอื่น
ทางด้านนู้นน่าจะเป็นไส้อั่วนะฮะ
ค่ะอันนี้เป็นไส้อั่วค่ะ
ครับ มีไส้หวานไส้อั่วไส้กรอกนะฮะสามอย่าง
ขอบคุณค่ะ
เอาไส้หวานห้าสิบยำไปเลยค่ะ
ไส้หวานห้าสิบ
แล้วก็เอา หมูกับข้าว
หมูข้าววุ้นเส้นไส้อั่ว
หมูกับข้าว สองแล้วก็หมูกับวุ้นเส้นสอง
ไส้กรอกยำไหมจ๊ะ
ไส้กรอกมีหมูกับข้าว
ยำค่ะ
ยำแยกกันนะจ๊ะ
แล้วก็วุ้นเส้นนะครับ
หมูข้าวเอาไปสามเลยก็ได้ค่ะจะได้เป็นห้าสิบ ไส้อั่วขายยังไงอะ
จะทำเป็นชุดละสิบบาทอย่างเงี้ยสิ
เอาให้สามค่ะ ไม่ต้องยำ
ควันขโมงเลยนะ ไส้กรอกนะครับวันนี้ วันนี้ไส้อั่วนะฮะ ไส้อั่วนี่ขายไงนะ
ทอนละสิบบาทเหมือนกันจ้ะ
อ่า ทอดละสิบบาทนะฮะ
ใช่จ้ะ
ครับ อืม แปลกครับสูตรนี้
นี่รวมกันเลยแยกคะ
อ๋ออันนี้ยำนะ
รวมกันเลยแยกคะ แยกเหมือนกันแยกเป็นชุด
ใส่ขิงไปเลยนะฮะ นี่ อันนี้สองชุดนะครับ ลูกค้าเข้ามาหยุดนะครับ
ขอบคุณจ้า
เอาหวานยำห้าสิบจ้ะ
ค่ะ
หวานยำห้าสิบ
เก็บเยอะนะจ๊ะ
จ้ะ
ขอบคุณจ้า ครับ พอเหรอ
นี่เป็นไส้กรอกนะฮะ ไส้หวานนะครับวันนี้ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะควันขโมงเลยนะ
เห็นใช่ไหม
ครับ ควันเยอะนะครับ อันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทำทุกอย่างค่ะ
โอ้ทางร้านทำเองหมดเลยนะครับ เบอร์อะไรนะฮะเบอร์ที่ร้านเบอร์อะไรนะฮะเดี๋ยวนะ
ศูนย์แปดเจ็ดค่ะสี่ศูนย์ห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผม
เบอร์ป้ามะนะคะ
ป้ามะนะฮะอ่าครับผมโทรมาหาได้เลยนะฮะ
ใช่
ส่งทั่วไทยไหมฮะ
ส่งได้ทั่วไทยค่ะ
ส่งได้ทั่วไทยเลยนะฮะ
ส่งห้องเย็นค่ะ
จะจะเป็นห้องเย็นเนาะ
ใช่
อ๋อครับผมโทรมาได้เลยนะฮะ
เอ่อชิ้นละสิบบาทจ้ะ
ทางร้านนี้ขายมากี่ปีแล้วนะ
อืมประมาณห้าสิบปีได้แล้วอะค่ะ
ห้าสิบปีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เขาเคยขายจากตรงนู้นแล้วก็ย้ายมาตรงนี้
ครับ
ใช่
โอ้ก็เป็นรถรถเข็นแบบนี้นะรถ
ใช่ใช่ค่ะ
รถพ่วงแบบนี้นะฮะ
ใช่แต่ก่อนเป็นรถเข็นแล้วก็พัฒนามาเป็นรถพ่วงอะไร
ครับ ครับโอ้จากรถเข็นมาเป็นรถพ่วงนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อยำนี่ก็ผมก็ไม่เคยได้ชิมนะปกติเคยชิมแต่ไส้หวานนะ แต่ร้านนี้มียำด้วยนะโอ้แปลกครับ
ใช่ หวานอย่างเดียวมัน
มันจะเลี่ยนเนี่ยมันจะเลี่ยนใช่ไหม
จะได้ตัดใช่จะได้ตัดรสหน่อย
ต้องตัดรส
ใช่
ด้วย ความเปรี้ยวนะฮะ
ใช่
ลงเยอะไหมครับวันนี้ไส้หวานเนี้ย
อืม ก็เยอะอยู่นะคะ
อะไรนะ
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่นะฮะครับ ก็จะมีไส้กรอกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลงเยอะไหมครับไอ้ไส้ไส้ตัวไส้ไส้กรอกนะฮะ
พอๆกันค่ะ
พอๆกันนะเยอะเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ใช่
ถึงพันลูกไหมฮะ
อืมไม่ไม่ทราบเหมือนกันไม่แน่ใจไม่ค่อยได้นับส่วนใหญ่จะทำไม่ค่อยได้นับกัน
ไม่ทราบไม่แน่ใจนะ ครับ ครับส่วนมากพอได้นับนะ
ใช่ค่ะราวๆประมาณนั้นนะคะ
ครับ เป็นพันลูกนะได้อยู่นะแต่ละวัน
ได้
น้ำยำแยกไหมแยกน้ำก็ได้นะ แยกไปก็ได้
อืมเติมแล้วนะครับ ผมเอาไส้หวานห้าสิบนะ
ยำไหมคะ
แยกครับผมแยกน้ำยำนะครับ
ได้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
อย่างเดียวเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้คืออะไร
ไส้อั่วจ้ะ
นี่เราของผมแยกขิกไปนะ
แล้วเรากลับบ้านแล้วจ้ะ นี่อย่างเดียวนะคะ
ก็ใครที่อยากชิมก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ วงเวียนน้ำพุนะครับมหาชัยนะ ถนนนรสิงห์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ